ค่ะวันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ วันนี้ที่พักคืนแรกเราพักที่โรงแรมน้ำเพียงดินนะคะ เชียงใหม่เข้ามาซับซ้อนนิดนึงซอยฉวัดเฉวียนวนเวียน อ่ะพามาดูห้องพักกันค่ะ นี่คือห้องน้ำเนาะ ก็จะมีทั่วไป มีอ่างอาบน้ำ มีกระจก มีฝั่งแยกอาบน้ำให้ แล้วก็ มี โถห้องน้ำสุขภัณฑ์ นะคะ มาถึง ตู้เสื้อผ้าก่อน ก็ ออกแนวโบราณนิดนึง แต่ชอบอยู่นะ ชอบหูจับแบบนี้ เหมือนที่เคยไปซื้อที่ฝรั่งเศสเลย เออมือมือจับอย่างเงี้ย คู่ละเหรียญกว่าบาท อืม แล้วก็ ที่นอนค่ะ เป็น นอนกลางม่านเนาะ มีม่านปูนอน มีโทรศัพท์โบราณด้วย โทรหาใครเนี่ย อ๋อประมาณนี้ค่ะ ถ้าออกมาตรงนี้จะเป็น นี่ นี่ เราจะเห็นเด็กลงเล่นสระน้ำ ก็เป็นโรงแรมเล็กๆในเมืองเชียงใหม่ค่ะ วันแรก ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่พระวัง ภูพิงราชนิเวศน์ดอกไม้ข้างหน้าสวยมากเลย ดูเร็ว หนึ่งสอง อันนี้เรียกว่าดอกหน้าลิง สวยแน่ๆ อันนี้ทางเดินขึ้นไป พระตำหนักเวียงพิงนะคะ ดอกไม้สวยเต็มไปหมดเลย ดูรถข้างล่าง อากาศก็เย็นๆ โอ้ มาทุ่งดอกกุหลาบสวยมาก ดอกใหญ่มาก ปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย เข้าไปดูใกล้ๆเร็ว ก้านใหญ่ด้วย ไม่รู้พันธุ์อะไร บ้านเราจะปลูกได้ไหม ไม่ มา นี้ก็มี อันนู้นก็สวยสีชมพูอ่อน มาวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ แต่ตอนนี้คนเยอะมากเลย ดูสิคน เรากำลังแอบคนอยู่ เพราะโควิด วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เนาะ เหลืออีก สี่ วันก็จะสิ้นปี
อันนี้ เรานอนคืนที่สองที่ที่ไหน
ม่อนวิวดาว
ม่อนวิวดอย ไปดาวดาวที่ไหน
เอาบนนู้น
นู่นนู่นนู่นดู
มองไม่เห็น
ดูวิวดอยวิวดอย อันนี้เราอยู่บนดอย นั่นคือ ชาวบ้าน เย็นนี้เราก็กินหมูกระทะกัน
อืมจะลองกินผัก
กินผักอีกแล้ว
ผักเยอะมากเลย
อืม แล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหน
ไปควาย
ไปทำอะไรที่ปาย
ไปดูควายดูทุ่งนา
อืม
มีหรือเปล่าไม่รู้
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อว่าเราไปที่ไหนที่ปาย
ดีเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ตอนนี้มาด้วยชุด ชาวเขาของน้อง แล้วก็บรรยากาศตอนเช้ามีหมอกนิดนึง
เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อ
ไปทุ่งเก๊กฮวย
แล้วไปไหนต่อ
ไปป่าย
ไม่ใช่แวะสวนส้มก่อน โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งดอกเก๊กฮวย
และนี่คือที่พัก ที่เราไม่ได้พัก <laughs> โซน ดูแสงตอนเช้าเร็ว มันคือเสียงลูกเจี๊ยบอะ หลังจากผิดหวังจากทุ่งดอกเก๊กฮวย เราก็ขับรถผ่านมาเจอดอกอันนี้ สีม่วง ไม่รู้ดอก กระจิตริดน่ารักดี เจ้าของอันนี้อยู่ที่สวนส้มยอดดอย นี่เลย เราเลือกเก็บส้มได้เลยนะคะ กิโลละแปดสิบบาท ตามมาเลย ได้ยินเสียงไก่ไหมเอกเอกเอกเราตื่นตั้งแต่ไก่โหเลยนะคะ เพื่อรีบมาสวนส้ม ตอนนี้ก็ไม่มีคนเลย มีแต่เรา แดดเริ่มมาแล้ว ลูกเล็กๆเหมือนมะนาวเลย ดูนี่ อยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ปายนะคะ ตรงนี้เลยคนเยอะและมาถึงตอนบ่ายแล้ว เดิมทีเป็นสะพานของจังหวัดเชียงใหม่ข้ามแม่น้ำปิง แต่เชียงใหม่สร้างสะพานอันใหม่ก็เลยเอาอันนี้มาไว้ที่ปาย เดินปาย เลี้ยวซ้าย วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในที่พักคืนที่สามนะคะ ที่มาลิปาย ดูบรรยากาศตอนนี้คือแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย เพราะว่าสายหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ปกคลุมเลย กลายเป็นว่าปายหมอกเยอะกว่าแถวม่อนในเชียงใหม่
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
เราก็จะไปลำปางใช่ไหมตอนนี้อยู่สถานที่เที่ยวชื่อว่าแกรนด์แคนยอนเมืองปาย
ทำไมดูหอบหอบ
เหนื่อย เดินขึ้นมาแต่บรรยากาศดีมากเลยดีนะเรามาตอนเช้า
พาเดินหน่อย พาเดินหน่อย
โอ้ทำไมคนเข้าไปทางโน้นหมดเลย
เอาเดินไป
ไม่กล้าเดินไม่เอาไม่กล้าเดินกลัว
ทำไมเขาถึงเรียกแกรนด์แคนยอนลองดู
ตัวเองเดินไม่ดีไม่กล้าเดิน
โอ้โอ้ดูทางเป็นหุบเขา หมอกลงเต็มเลย นี่แปดโมงกว่าแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ เราปิดทริปกันด้วยเขื่อนภูมิพลค่ะ ดูวิวกันเลยไม่เขาไม่ปล่อยน้ำเนาะ อีกมุมนึงนะคะของสันเขื่อน อันนี้จะมองเห็นสันเขื่อนชัดเลย